รถกระบะ Smart Cab Prerunner นะใช้ช่วงล่าง Superflex Suspension เลขไมล์เป็นแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลพี่ รถปี สองพันยี่สิบสอง สีดำ สวยๆเลยพี่นะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับนะไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ ไฟ daytime ครบๆเลยนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกจากโรงงานแบบ แอล อี ดี ด้วยนะพี่นะแล้วดูกระจังหน้าเป็นสีดำเป็น black ตัดกับตัวคิ้วโครเมียมตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมาก แล้วเจ้าของเดิมทำมานะครับ นี่เลยนะเดวคิ้วซุ้มล้อตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ มีให้ทั้งสี่ซุ้มล้อเลยนะครับแล้วบวกตรงสีแดงตัวนี้สวยงามจริงๆนะได้ล้อแม็กอลลอยสีเทาดำนะครับนะรักยางดันหลอบเลย อ่าแล้วดูซุ้มล้อข้างในนี่ใหม่งามใหม่ๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่รถผ่านการใช้งานมาน้อย โครงสร้างเกรด เอ นะครับนับตรวจแล้วนะผ่านการตรวจรถแล้วเรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ นะมันแบบโครเมียมเลย นะแล้วก็ที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะแล้วมีที่อ่าหนีรถสีดำ ก็ต้องมีที่กันรอยนะตรงที่บ้างมือเปิดให้ด้วยแบบนี้เลยอ่ะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับหน้าหลังเลยนะเบาะปรับพับไฟฟ้าเพราะตัวนี้เป็นตัวมิด พวงมาลัย multi ซ้ายขวาพี่นะพวงมาลัย multi ซ้ายขวานะครับเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันกิโลพี่อ่ะวิทยุหน้าจอ touch screen ก็มองหลังแอร์อนาล็อกเกียร์ manual หก speed นะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับพี่นะ สวัสดีครับก็พบกับเซลมินทอออโต้อีกแล้วนะสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วทั้งหลายด้วยนะพี่ วันนี้ผมมากับรถกระบะเกียร์ธรรมดานะเลขไมล์เป็นแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโล กับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับอ่ะ Smart Cab Prerunner เกียร์ธรรมดาได้ช่วงล่าง Superflex Suspension นะช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่า Prerunner ตัวเก่านะครับ นะก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถงานผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ คลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะอามาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยพี่ นะคันนี้เราเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะแปดเหลี่ยมแล้วนะ นี่ยิงแสงได้ดีกว่าเดิม นะครับแล้วส่วนนี้ก็เป็นไฟ daytime มีให้นะเวลาติดพร้อมกันนะบอกเลยว่าโคตรสวยเลย นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในโครมนะพี่นะนี่แล้วสัญลักษณ์เขี้ยวหมูป่ามาพร้อมเลยนี่ แล้วเป็นสีดำแบบ piano black นะ ไม่ใช่ว่าเป็นพลาสติกดำๆธรรมดานะ แล้วก็นี่เลยไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับนะมีจากโรงงานมาให้แล้วเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยพี่อ่ะ สวยๆเลยนะแล้วได้หน้านี่กระจังหน้า ดูกระจังหน้า เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะแล้วข้างในเป็นสีดำแบบ piano black นะสวยงามมากๆนะพี่นะ สวยงามจริงๆนะครับมาต่อที่ด้านข้างเลยนี่จะได้พลาสติกซุ้มล้อมาให้แบบนี้เลยนะเพิ่มความดุดันเข้าไปพี่ เพิ่มความดุดันเข้าไปนะ สวยงามมากๆดูคิ้วซุ้มล้อเลย ใสๆเลยพี่ดูคิ้วล้อใสๆเลยพี่น็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะพี่นะ โช้คเชิฟไม่มีแตกนะพี่นะโช้คเชิฟไม่มีแตก นะครับดู ใหม่ๆแบบนี้เลยนะล้อแม็กสีเทาดำสวยๆด้วยนะครับนะมาพร้อมกับโลโก้ Hilux แบบนี้เลยนะพี่นะ นะแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะแจ่มๆเลย กันศาสตร์มีให้ทั้งสี่บานนะทั้งประตูคู่หน้าและช่อง Smart Cab ด้านหลัง นะครับแล้วที่เปิดประตูนะมันแบบโครเมียมนะอันนี้ก็เป็นลาย Kevlar นะ สีดำนะรอบครอบเลย นะครับเพราะว่าอ่า มันจะเป็นรอยเล็บได้ง่ายนะมันจะเป็นรอยเล็บได้ง่าย นะครับ แล้วก็ท่านไหน เป็นไงพี่ เปิดให้ทั้งสองอันเลย นะครับกว้างขวางเลยนะพี่นะกว้างขวางเลย นะเบาะหนังสีดำนะครับนะคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวแคปก็เป็นหนังสีดำ ที่พิงก็ยังเป็นหนังสีดำด้วยนะ ไม่ใช่เป็นผ้านะเป็นหนังนะครับพี่ นะแล้วเบาะจากโรงงานสังเกตง่ายๆเลยนะจะมีซิปแบบนี้พี่ เนี่ยจะเป็นซิปแบบเนี้ยอันนี้คือหนังโรงงานนะพี่นะแล้วดูทรงดีๆแบบนี้เพราะรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยพี่ นะครับแล้วดูโครงสร้างกันต่อ นี่เลยพี่ เม็ดองเม็ดอาร์คแบบนี้เลยพี่เรียงแถวให้แบบนี้เลยนะสวยมากนะพี่นะสวยงามมาก นะครับประตูประตูนะครับนี่เห็นไหมไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลย นะครับตรงนี้ก็เป็นสี silver นะส่วนที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะพี่นะที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแบบเป็นแบ็คสวยๆเลยนะครับมีที่วางแก้วให้นะครับแล้วในส่วนนี้ก็มีไฟ นี่ส่วนนี้ ย่างขอบประตู นะครับนี่ดูนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะรถใหม่ๆเลยนะน้องๆป้ายแดงเลย นี่ครับดูเม็ดองเม็ดอาร์เล่นแถวแบบนี้เลยนะ ใหม่มากๆนะพี่นะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย นะแล้วก็นี่เพจตรงรุ่นเลย นี่ปียี่สิบสองตรงรุ่นเลยพี่นี่ครับ ฟ้องเลยนะครับ มาดูที่น็อตกันต่อ นี่น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้กันเลยนะครับพี่ นี่นะเสียงอาจจะไม่ดีหน่อยนะพี่ต้องโทษทีนะพอดีอ่าไม่สบาย ยังไงก็ทุกคนก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนะช่วงนี้ฝนตกบ่อย นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงมั่วซั่วหมดเลยไข้กินเลยนะครับ นี่ดูตัวศูนย์ตัวล็อกประตูตัวนี้นะครับนะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานอยู่เลยพี่ นะสวยนะโครงสร้างเดิมโครงสร้างเกรดเอผ่านการตรวจรถมาแล้วนะคันนี้ได้ห้าดาว ได้ห้าดาวพี่ได้ห้าดาวเลย เนี่ยบันไดชั้นล่างฝั่งซ้ายมันไม่มีรอยแตกหักรอยแตกร้าวเลยพี่ มาต่อ นี่ครับคันนี้ได้เป็นนี่ดูยางนะยางดันหลอบสวยๆเลยนะ นี่แล้วก็ดูซุ้มล้อคัสซีคัสซีด้านหลังนี่ เนี่ยดำไม่เมี่ยงเลยไม่มีสนงสนิมก็กินเลยนะแล้วพี่ดูยางอะไหล่โอ้โหดาวออกดาวเตอร์เลย ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะยางอะไหล่ นะครับนี่ดูหัวนงหัวน็อตนะไม่มีร่องรอยการไขเลยนะ แล้วเรารับประกันอยู่แล้วนะว่าร้านเราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างเลยนะพี่ นะนี่เนี่ยเหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลย แล้วคันนี้ยังได้ในช่วงล่าง Superflex Suspension ด้วยพี่ นะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ไฟเป็นเลขสามแบบนี้เนี่ยเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียม อ่ามาต่อที่ฝาท้ายนะเมื่อกี้พอดีสายเข้านะต้องโทษทีนะครับพี่ นี่เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแล้วยังมาพร้อมกับตัว กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมีให้แบบนี้เลยนะพี่นะโลโก้อยู่ครบ โลโก้อยู่ครบครบเลย นะครับแล้วก็กันชนหลังนะครับนะจากโรงงานเหมือนกันและยังมาพร้อมกับตัว เซ็นเซอร์ถอยหลังอีกสี่จุดด้วยนะกล้องมองหลังปลอดภัยแล้วเซ็นเซอร์ถอยหลังช่วยเตือนอีกต่างหากนะทั้งมองทั้งฟังเสียงได้เลย นะครับในส่วนของช่วงล่าง นี่เลยพี่ ช่วงล่างดำเม่งๆแบบนี้เลยไม่มีคราบสนงสนิมไม่เห็นเลยพี่ นะท่อสายๆแบบนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะต้องบอกแบบนี้ แต่มาดูเหลี่ยมคมสันโดยรวมด้านขวากันต่อ นะครับ สวยนะละเอียดแล้วนี่ตัวนี้ได้ตัวครบรอบหกสิบปีโตโยต้าด้วยพี่ ได้ตัวครบรอบหกสิบปีโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็ liner ทำไรแม็ก แล้วก็ liner นะโตโยต้าแท้แบบนี้เลย นะมาดูนะไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลยนะพี่ นะปกติถ้ายกขึ้นมาเนี่ยจะมาตกร่องเนี่ยตรงนี้บุบหมดนะพี่นะแต่คันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลยแล้วดูจากที่ liner นะครับนี่ของแท้นะตัวอะไรที่ตัวรัดนะก็จะ อ่าตีตาโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับนี่ liner โตโยต้าแท้แบบนี้เลยพี่นะแล้วราคาดีๆด้วยนะราคาโคตรดีเลยคันนี้นะครับนะรถปีสองพันยี่สิบสอง นะแล้วดู นะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ อ่าห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเอง ได้รถปียี่สิบสองตัวมิดไปใช้พี่ นะมาดูซุ้มล้อฝั่งขวากันต่อ นี่เลย นะครับนี่เลขคัสซีมีให้แบบนี้เลยนะครับนะแล้วตัว กุซุ้มล้อนี่ไม่แตกไม่หักเลยแล้วดูซุ้มล้อด้านในนะใสๆแบบนี้กันเลยพี่ ใสๆแบบนี้ก็ไปเลยนะครับนะแล้วก็บันไดชายล่างฝั่งขวาก็ ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะพี่นะครับ นะเดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกันต่อ ต้องขอโทษทีนะป่วยแล้วช่วงนี้หาเสียงขึ้นทัดขึ้นทัดหน่อย ดู นะดูพี่พักโคงพักแขนตรงนี้ สีดำสนิทเลยนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนัง ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแบบเป็นแบ็คนี่มีกากเพชรให้ด้วยโอ้โหโคตรสวยเลย นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าคู่เลย เซ็นทรัลล็อกมีให้ปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะเป็นกุญแจรีโมท นี่แล้วที่สำคัญมีระบบช่วยจอดด้วยพี่ มีระบบช่วยจอดด้วยพี่นะครับ นะพวงมาลัย multi ทั้งซ้ายและขวานะครับนะพวงมาลัย multi ทั้งซ้ายและขวานะผมขึ้นไปตามรถให้ดู นะครับ ผมขึ้นไปตามรถให้ดู นะ ลองเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา นี่พี่ เป็นไงครับ เดินไมล์สวยๆแบบนี้เลยนะ โลโก้ Hilux แบบนี้เลยพี่เลขไมล์แท้นะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล นะครับแล้วได้ในส่วนของวิทยุหน้าจอ touch screen นะกล้องมองหลังมีให้ แอร์อนาล็อกนะครับนะแล้วก็มีระบบตัวเสียบหัวชาร์จให้ด้วยเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยแบบนี้เลย แล้วตัวนี้ก็เป็นระบบการลื่นไถลนะครับนะนี่เป็นระบบการลื่นไถล แล้วเรื่องแสงยังสวยเลยดู นะเกียร์ manual หก speed นะครับมีระบบ Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะนี่ที่ประแขน อันนี้เห็นไหมเราก็ให้คุณลูกค้าไปนะนี้เจ้าของเดิมเขาใส่มานะเป็นตัวหลอกนะเสียบ belt นะเป็นตัวหลอกเสียบ belt เนี่ย เราก็ให้ไป ไม่เก็บไม่กักอยู่แล้วนะพี่ไม่เก็บไม่กักนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ไฟตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย ฝ้าใสๆแบบนี้พี่ อันนี้ก็มีกระจก นี่ ดูให้ได้นะ เผื่อภรรยาใครนะอยากแต่งหน้านะนี่ฝั่งนี้ไม่มีนะมีเฉพาะฝั่งคนนั่ง นะครับสวยๆสวยๆเลยนะฟิล์มฟิล์มก็ใหม่ด้วย ฟิล์มก็ใหม่ด้วยนะครับนะคันนี้แล้วก็ตัวไล่ฝ้าด้านหลังก็มีให้ลำโพงด้านหลังมีให้ครบๆเลยพี่นั่นแหละมาดูโครงสร้างกันต่อ โครงสร้างแจ่มๆแบบนี้ไปเลยครับโครงสร้างแจ่มๆแบบนี้ไปเลยครับไม่ต้องไม่ทางอยู่ครบๆเลย นะพี่นะ สวยงามมากๆนะแล้วดูน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยใช่ไหมน็อตเดิมโรงงานหมดเลยพี่ น็อตเดิมโรงงานหมดเลย นะครับนี่ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ปกติ เห็นไหม อ่าแล้วดูด้านหน้าครับ น็อตเดิมโรงงาน บานพับใหม่ๆนะครับบานพับใหม่ๆเลย นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างพี่นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะผมเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับพี่ มา ชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้กันไปเลย นะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ไปเลยนะครับนี่เห็นไหมไม่มีสนงสนิมก็กินเลยนะครับนะท่อเทอร์ใสๆเลย นะแล้วมาดูกาบขวาต่อนี่ดูแขนขวานะพี่นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้กันเลย นะครับนะไม่มีคานหน้าไม่เคยแกะไม่เคยโดนหน้าพี่ ดูแก้มขวานะน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะดูฝากระโปรงนะครับนะนี่เนาะ นี่น็อตเดิมโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนมีให้ แล้วมาไล่มาดูคานหน้ากันต่อ เนี่ยพี่ดูคานหน้านะ น็อตเดิมน็อตเดิมโรงงานเลยพี่นะครับนะนี่ เป็นไงแล้วดูในตัวนี้ นี่เป็นไงครับ เขาเรียกว่าอะไร อ่าน้ำยาหล่อเย็นนะครับสีชมพูใสๆแบบนี้เลยพี่สีชมพูใสๆแบบนี้เลย เห็นไหมรถน็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แบตเช็คให้แล้วนะครับแบตเช็คให้แล้ว นะแล้วก็นี่ดูฝั่งซ้ายกันต่อนะ น็อตเดิมๆโรงงานมีให้แบบนี้เลยนะครับนะฝาโปร่งไม่เคยแกะ นะครับแล้วดูใหม่ๆกันเลยนะดูฝั่งนี้กันบ้างว่ามีน้ำมันเยอะน้ำมันรั่วซึมไหมนี่ดูให้มีน้ำมันเยอะไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยนะพี่ นะครับใครสนใจรีบเลยนะคันนี้นะเป็นไงกันบ้างครับพี่นะสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ Pro Mid คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โลนะราคานี้เลยพี่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ผ่อน หมื่นเดียวพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะสนใจนะโทรเบอร์ศูนย์แปดหก สามสี่เจ็ด ห้าสามสี่หนึ่งได้เลยนะครับนะผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ